นี่จะให้เหมือนก็คือคนนี้คุณศุภมาสเออได้ไม่ได้ยืนตอบให้มันชัดเจนสง่าผ่าเผยนักข่าวจะได้มีประเด็นไปลงอันนี้เป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของม.สยามอะค่ะ
จัดอบรม
คือม.สยามจัดอบรมมีโครงการนี้จริงตำรวจอาสาแต่ว่าที่มันผิดปกติคือว่ามีบุคลากรในมหาวิทยาลัยเนี่ยไปเกี่ยวข้องด้วย
อืม อืม อืม
ซึ่งถ้าฟังข่าวมาเนี่ยทางม.สยามเขาชี้แจงแล้วว่าม.สยามก็จะให้อาจารย์คนนี้รับผิดชอบอาจารย์ลี่ซาง
ลี่ชางอ่าลี่จางอืม
ลี่จางเนี่ยนะคะ ลี่จางบอกเฮ้ยตอนที่เขาอบรมเนี่ยเขาไม่เคยเก็บเงินเลย
อืม
น่าจะเป็นคนที่ใกล้ชิดนั่นแหละไปเรียกเก็บเงินอีกทีหนึ่งคอร์สละ สามหมื่นแปดพัน บาทนะคะเอาคนจีนมาเรียนเรื่องนี้ถึงรัฐมนตรีศุภมาสอิสระภักดีเลยนะคะ วันนี้ท่านได้สัมภาษณ์ค่ะรัฐมนตรีกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวเห็นไหมยืนอย่างนี้แล้วก็สัมภาษณ์อย่างนี้ไปเลยเออ
เออก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรนะนะอ่า
จะได้ไม่ต้องภาพภาพสวยด้วยออกมาอย่างเงี้ยแล้วก็ยืนตอบคำถามสื่อไปเลยค่ะท่านพูดถึงกรณีที่อธิการบดีของม.สยามแถลงข่าวบอกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเปิดอบรมหลักสูตรให้กับ การอบรมอาสาตำรวจจีนนะคะท่านก็บอกว่าเป็นไปตามกฎ เป็นไปตามที่ปรากฏในข่าวค่ะว่าทางมหาวิทยาลัยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่เป็นผู้บริหารคนหนึ่งของมหาวิทยาลัย เป็นชาวจีนแล้วไปจัดอบรมเองโดยพละการไม่มีการขออนุญาตแถมใช้ตราสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยด้วยดังนั้นหนึ่งในผู้เสียหายคือมหาวิทยาลัยจึงเป็นหน้าที่ที่มหาวิทยาลัยจะต้องไปแจ้งความร้องทุกข์เพื่อดำเนินคดีกับผู้บริหารคนนี้นะคะก็อย่างไรก็ตามเนี่ยเอ่อนอกจากนี้เนี่ยคาดว่าจะใช้เวลาภายใน หนึ่งถึงสอง วันในการจัดการเรื่องนี้ดำเนินคดีให้เร็วที่สุดคุณศุภมาสบอกว่าไม่มีสาเหตุอะไรต้องรอเพราะว่าสังคมเองก็รอคำตอบอยู่ฟังเสียงรัฐมนตรีศุภมาสค่ะ
ค่ะ ไม่ไม่ต้องถามใช่ไหม
ท่านรัฐมนตรีคะเมื่อวานนะคะที่มสยามแถลงเกี่ยวกับเรื่องหลักสูตรอบรมตำรวจอะค่ะ
ก่อนนะ
บอกว่าตัวเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะค่ะทางมหาลัยไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง อันนี้ทางมอวจะจัดการยังไงบ้าง
ค่ะก็จากกรณีที่มีข่าวออกไปสู่สังคมนะคะว่าทางมหาวิทยาลัยสยาม ร่วมกับตำรวจในการจัดอบรม อาสาจีนนะคะ ตามข้อเท็จจริงที่เราได้ยินมาเมื่อสองวันที่แล้วนะคะท่านอธิการบดีวันที่เกิดเหตุเนี่ยท่านอยู่ต่างประเทศนะคะก็เลยยังไม่ได้มีการออกมาชี้แจงอะไรแล้วก็ท่านเดินทางกลับมาเมื่อวันอาทิตย์นะคะและเมื่อวานนี้ก็เป็นไปตามที่ปรากฏในหน้าสื่อนะคะที่ท่านได้ออกมาแถลงข่าวนะคะว่า การกระทำที่เกิดขึ้นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเรื่องของการอบรมนี้เป็นเรื่องที่ทางผู้บริหารคนหนึ่งของทางมหาวิทยาลัยซึ่งเป็นชาวจีนนะคะตามที่ปรากฏเป็นข่าวเนี่ยจัดเองโดยพละการโดยที่ไม่ได้มีการขออนุญาต ใช้ตราสัญลักษณ์หรือว่าเครื่องหมายใดๆของมหาวิทยาลัยเพราะฉะนั้น อันที่หนึ่งเนี่ยเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยผู้เสียหาย ผู้หนึ่งก็คือทางมหาวิทยาลัยนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ที่ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยต้องไปแจ้งความร้องทุกข์เพื่อที่จะดำเนินคดีกับผู้บริหารท่านนี้นะคะ ซึ่งทางมหาวิทยาลัยเองก็ได้ชี้แจงอย่างชัดเจนว่าไม่ได้มี ส่วนรู้เห็นเกี่ยวข้องแล้วก็ไม่ได้เป็นผู้เก็บเงินด้วยนะคะ เป็นการจัดร่วมกันของโดยพลการของผู้บริหารท่านหนึ่งนะคะ แต่ว่าใช้ตราสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัย ซึ่งถือว่าเป็นการฝ่าฝืน กฎหมายพรบอุดมศึกษาเอกชนที่ถ้าจะใช้ตราสัญลักษณ์ใดๆก็ตามต้องมีการขออนุญาตทางมหาวิทยาลัย ซึ่งไม่ได้มีการขออนุญาตและทางกรรมการบริหารมหาวิทยาลัยเองเนี่ยผู้นี้ที่เป็นชาวจีนเนี่ยก็ได้ร่วมมือกับทางหน่วยงานเอกชนข้างนอกนะคะ จัดอบรมแล้วก็เป็นผู้เก็บเงินไปคนละ สามหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ซึ่งก็มีชาวจีนเนี่ยมาอบรม เอ่อยี่สิบกว่าคนนะคะ ถึงประมาณสามสิบคนนะคะ แล้วก็ เพราะฉะนั้นทางมหาวิทยาลัยก็จะไปดำเนินคดีแล้วก็กล่าวโทษร้องทุกข์กับทางผู้บริหารท่านนี้นะคะ แต่แต่ถ้าทางมหาวิทยาลัยเนี่ยฝ่าฝืน ทางมหาวิทยาลัยสยามไม่ไปแจ้งความร้องทุกข์นะคะ ก็เป็นหน้าที่ของทางกระทรวงอวที่จะเข้าไป กำกับดูแล แล้วก็ ดำเนินคดี กับทางมหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นการฝ่าฝืนพรบอุดมศึกษาเอกชนค่ะ
จบ
นะครับท่านรัฐมนตรีเนี่ยพูดชัดเจนนะ
อืม
คือหนึ่งถ้ามหาวิทยาลัยเพราะมหาวิทยาลัยเมื่อวาน ผู้บริหารบอกว่า
อธิการบดี
มหาวิทยาลัยเป็นผู้เสียหายเมื่อเป็นผู้เสียหายต้องไปแจ้งความ
ใช่ ใช่ใช่
นะคือหนึ่งเขาใช้สถานที่ของมหาวิทยาลัยแล้วใช้ชื่อมหาวิทยาลัยเนี่ยไปเชิญวิทยากรไปเชิญ่
ใช่ ใช่ ใช
อะไรต่างๆมาแล้วแล้วอันเนี้ย ภาพมันก็เสียเพราะนั้นต้องแจ้งความเพื่อพิสูจน์กันว่าตกลงมหาลัยไม่เกี่ยวจริงๆนะ
ใช่ อืม
นายคนนี้เนี่ยไปทำการโดยพละการนู่นนี่นั่น แล้วถ้ามหาวิทยาลัยไม่ดำเนินการคุณศุภมาสบอกเดี๋ยวอวจะจัดการเองนะครับอ่าอันนี้ก็เรื่องหนึ่งนะครับ
อืมอืม ค่ะ
อวก็ขยับเร็วนะเรื่องนี้นะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
อ่ะ
ตามล่าหาแสงเหนือแบบสบายๆ ในประเทศรัสเซีย แนวหน้าออนไลน์ World Express ร่วมกับ Around the World ชวนไปเที่ยวชมแสงเหนือในเมืองมูร์มัน เหนือสุดของประเทศรัสเซีย ออกเดินทางจากกรุงเทพสู่มอสโก โดยสายการบินแอโรฟลอตเยี่ยมชมความยิ่งใหญ่ของมอสโก เมืองหลวงแห่งประเทศรัสเซีย เช่น พระราชวังเครมลิน จัตุรัสแดง วิหารเซนต์ซาเวีย โดมสีทองที่ใหญ่ที่สุดในรัสเซีย พักผ่อนแบบสบายๆ ที่โรงแรมหรูระดับ ห้า ดาว ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นอาคารโรงแรมที่สวยที่สุดในโลก Radisson Collection Moscow เดินทางสู่เมืองมูร์มัน เพื่อตามล่าหาแสงเหนือ ที่เมืองนี้คุณจะได้สนุกสนานกับกิจกรรมต่างๆ ที่หมู่บ้านชนเผ่าซามิ และกิจกรรมฤดูหนาวสนุกสนานที่ Northern Light Park สนุกกับกิจกรรม นั่งเลื่อนลากโดยกวางเรนเดียร์ขี่ snowmobile ในลานหิมะ ถ่ายรูปกับสุนัขพันธุ์ไซบีเรียฮัสกี้ เราจะพักกันที่เมืองมูร์มันถึง สาม คืน มีโอกาสได้เห็นแสงเหนืออย่างเต็มที่ ทริปนี้สนุกสนาน สะดวกสบาย ออกเดินทางวันที่ หก ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาหารอร่อยที่พักสบายตามสไตล์ Around the World ท่านละ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท สอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์หกหนึ่ง สี่สองหนึ่ง ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ และ ศูนย์หกหนึ่ง สี่สองหนึ่ง สองหกแปดศูนย์